สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเรามีวิธีการเปลี่ยนกระถางของต้นกวักมรกตนะคะมาแนะนำว่าเราจะใช้วัสดุปลูกอะไรบ้าง กวักมรกตนี่เลี้ยงง่ายมากเลยนะคะ เป็นไม้ฟอกอากาศ แล้วก็เป็นไม้มงคลด้วยนะคะที่คนนิยมเลี้ยงกันนะคะ สองต้นนี้เขาอยู่แดดจัดมาตลอดเลยนะคะ ไม่เคยเอามาอยู่แดดรำไรเลย ซึ่งก็จะทำให้เขามีทั้งใบไหม้ใบเหลือง แต่ว่านี้อ้อนเด็ดทิ้งไปบ้างแล้ว เราจะย้ายกระถางให้เขานะคะ จะให้เขาอยู่ในกระถางเดียวกันเลย แล้วก็ให้เขาเข้ามาอยู่ในระเบียง หลบแดดหน่อยให้เขาเจอแดดรำไรพอเขาจะได้ใบออกใหม่อะไรพวกนี้เขาก็จะสวยนะคะ อยู่แดดจัดเขายังไม่ตายเลยค่ะ งอกใหม่ตลอด เดี๋ยวเรามาเตรียมวัสดุปลูกกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูรากเขานิดนึงนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง เราจะย้ายเขามาอยู่ในบ้านแล้วอ่ะ ก็ขอเปลี่ยนกระถางให้มันดูสวยงามหน่อย ต้นนี้ก่อนละกัน ดินเดิมเขาแฉะมากเลยนะคะ ไม่ได้ผสมอะไรเลย รากเขาเดินเร็วด้วยนะคะ กวักมรกตดึงไม่ออก เดี๋ยวนะแน่นมาก โอเค มาละ โอ้โห รากเยอะงี้ ดูสิคะเนี่ย เนี่ยรากเขา เยอะมากเลยค่ะ ขนาดต้นมีแค่นี้เองอ่ะ ต้นมีอยู่นิดเดียว แต่รากเยอะมาก เอาดินออก เราแทบจะไม่อยากได้ดินเก่าเขาเลยอ่ะ แฉะอะ แต่ก็ยังสภาพดีอยู่นะเนี่ยดิน งั้นเดี๋ยวอ้อนผสมจากดินเก่าเขาเลยดีกว่าเนี่ย คืออันเนี้ยดินเป็นแค่มูลไส้เดือนอย่างเดียวเลยอะ แล้วเขา ชุ่มน้ำ โอเค ก่อนหน้านี้อ้อนเพิ่งเปลี่ยนดินเขาไปเมื่อ น่าจะเดือนก่อนนะ เพราะว่า ตอนนั้นดินมันเหลือก็เลยเปลี่ยนเขาไป แต่ทีนี้อ้อนอยากมูมาอยู่ข้างในแล้วก็ให้ดินเขาร่วนหน่อยก็เลยอยากจะใส่เพอร์ไลท์ลงไปด้วย โอเคไม่เป็นไร ดินยังสภาพดีอยู่นะคะ อันนี้เป็นดินไส้เดือน ที่อ้อนผสมกาบมะพร้าวไว้ ใช้ดินเดิมเขาได้เลย ถ้าเพื่อนๆต้องดูก่อนนะคะว่าถ้าดินเขายังไม่เสื่อมสภาพก็ใช้ดินเดิมผสมได้ แต่ถ้ามันนานมากๆแล้วดินเขาจืด ไม่มีสารอาหารแล้วอย่างนั้นเพื่อนๆถึงจะเปลี่ยนดินเขานะคะ เราต้องสังเกตเอาเองนะคะ แล้วอ้อนจะใส่เขาให้มันอยู่ในกระถางเดียวกันได้ไหมเนี่ยในเมื่อต้นเขาใหญ่ขนาดนี้ อืม เดี๋ยวเรามาดูอีกต้นนึงค่ะ กระถางนี้พุ่มจะหนากว่า ตอนซื้อมาเป็นพุ่มเล็กๆเองนะคะ เขาก็จะโตของเขาไปเรื่อยๆอะค่ะ แทบไม่ได้ดูแลอะไรเลย รดน้ำอย่างเดียว รดน้ำอย่างเดียวเลยค่ะ อืม เนี่ยรากเขาเยอะนะ กวักมรกต ดูต้นนี้ อืม โอเค เดี๋ยวเราแกะดินเขาออก เขาเป็นไม้ฟอกอากาศที่ชอบแดดรำไรนะคะ แล้วใบเขาจะสวยเงาวับเลย น้ำก็ ชอบชื้นไม่ชอบแฉะค่ะ สองสามวันรดทีได้ บางคนก็นิยมปลูกในน้ำนะคะ แล้วก็ไปตั้งในออฟฟิศ ในบ้าน เป็นไม้ที่สามารถเลี้ยงในบ้านได้นะคะ แต่เพื่อนๆต้องดูเอาเองว่า อากาศถ่ายเทมากพอหรือเปล่านะคะ รากเขาจะได้ไม่เน่า แต่เขาไม่ตายหรอกค่ะ ฟื้นฟูง่าย ราก รากถ้าเดินแล้วเนี่ยจะเดินไวเลย ปักชำก็ง่ายค่ะ ตัดไปได้เลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆจะ จะเอาไปเขาไปปลูกใหม่อย่างเช่นอย่างเนี้ย อ่า ต้องดูกิ่งที่เขาไม่แก่เกินไปแล้วก็ไม่อ่อนเกินไป ตัดไปได้ เนี่ย ตัดไปปุ๊บประมาณเดือนนึงเอาไปปักในน้ำอะค่ะ เดือนนึงรากเขาก็ขึ้นละ ขึ้นช้าหน่อยแต่ว่า ไม่ตายอะค่ะ ใบก็ได้นะคะ เนี่ย เห็นที่เขาทำกันก็ ตัดใบ ไปเลยค่ะ จะปักในน้ำหรือปักลงดินก็ได้ เดือนหนึ่งรากเขาก็ขึ้นแล้วค่ะ เนี่ยเหมือนอันเนี้ย อ้น วันนั้นเขาหลุดออกมาจากต้น ตรงนี้นะคะ เขาหลุดออกมาจากต้น แล้วอ้อนก็ เออเห็นไหมอะ เดี๋ยวนะ อึ๊บ นี่ เขาหลุดออกมาเลย อ้อนก็เลย เสียบเขาปักลงไปกับดินเหมือนเดิม แล้วเขาก็ออกรากมาใหม่ เนี่ยรากเขาก็ทิ่มทิ่มกลับลงไปในดินเห็นไหมคะ รากเขาก็ขึ้นมา ปักลงไปในดินเหมือนเดิม เขาก็โตของเขาเหมือนเดิม เล็กๆ น่ารักน่ารัก ให้เขาอยู่ในนี้แหละ แต่ปัญหาของเราตอนนี้คือกระถางเรา จะใส่เขาพอทั้งสอง ก้อนนี้หรือเปล่านะสิ ไม่ได้แน่เลยอ่ะ ยังไงดีเดี๋ยวนะ กระถางเราใบแค่นี้เอง เนี่ย ใส่ได้หรอ จะเบียดเบียดกันอย่างเงี้ยหรอ จะแน่นๆนะ รากเยอะเกินกว่าที่คิด เอาพวกกากมะพร้าวไว้ข้างล่างก่อนแล้วกันนะ อืม อ้นก็จะเอา เพอร์ไลท์ เป็นเพอร์ไลท์นะคะ ช่วยเรื่องการระบายน้ำ ผสมไปกับดินเก่าเขา เอออ้นผสมข้างนอกแล้วก็ ค่อยโกยเข้าไปดีกว่า ก็คลุกเข้ากันเลยค่ะ เนื่องจากเราจะย้ายเข้ามาข้างในนะคะ เขาอาจจะไม่ได้ มี ลมพัดหรือว่าอะไรเท่าอยู่ข้างนอก ก็ให้เพอร์ไลท์ช่วยในการ ระบายน้ำออกให้เขาร่วน เขาก็จะไม่กักเก็บน้ำมากเกินไปนะคะ เราจะเอาไว้ในระเบียง ก็โรย สตาร์เกอร์จีหน่อยนะคะ ให้เขา มีสารฆ่าแมลง เนี่ยค่ะ โรย ปุ๋ยไปหนึ่งหยิบมือ ปุ๋ยละลายช้าค่ะ ทีนี้ เราจะใส่เขายังไงดีอ่ะ จะให้เขาอยู่สองต้นอ่ะ ขี่กันอย่างนี้เลยแล้วกันนะ <laughs> จัดระเบียบ ไม่มีกระถางใหญ่กว่านี้แล้วอ่ะ มีก็คือไม่สวยเลย ได้อยู่ปะ ก็ได้อยู่ แปลว่า <laughs> ไม่ได้เหรอ ได้แหละ เออโอเค เบียดเบียดกันหน่อยนะลูก ก็ยังมีพื้นที่เหลือตั้งเยอะ ใครมีถุงมือใส่ถุงมือนะคะ จะเลอะเทอะ ดินที่เปลี่ยนนะคะ จริงๆ ให้มานั่งเปลี่ยนทุกเดือนคงไม่ไหว แต่ว่า ของอ้อนก็ <laughs> เปลี่ยนทีอยู่ไปเลย สี่ห้าเดือนหกเดือนไปเลยนะคะ โตช้าก็ไม่เป็นไรค่ะ เราไม่ได้มีเวลาเปลี่ยนขนาดนั้น เขาอยู่ได้อยู่แล้วค่ะ เลี้ยงง่ายมากๆ กวักมรกต ยังไงก็ไม่ตายค่ะ อีกต้นหนึ่งที่แนะนำเลยคือซานาดูค่ะ เป็นไม้ฟอกอากาศเหมือนกัน อันนั้นก็เลี้ยงง่าย อยู่ยังไงก็อยู่ได้ ตายยากมาก เลี้ยงทิ้งๆขว้างๆเขาก็ไม่ตายอ่ะ เป็นไม้ฟอกอากาศเหมือนกัน สำหรับปลูกข้างนอกนะคะ แต่ถ้าปลูกในบ้าน คนที่เลี้ยงเราตายง่ายนั่นคือ <laughs> อากาศไม่ถ่ายเทค่ะ แต่ถ้าอยู่ข้างนอกบ้านเนี่ย ยังไงก็ไม่ตาย โอเค กดขอบขอบเขาหน่อย อืม เสร็จแล้วเนี่ย ทรงไม่ค่อยสวยแต่ก็ ก็ได้อยู่ เรียบร้อยค่ะ เห็นไหมคะ เจ้ากวักมรกต เรียบร้อยค่ะสำหรับการเปลี่ยนดินกวักมรกตนะคะ ไม่ใช่เปลี่ยนดินสิเนาะ เอ่อ เปลี่ยนกระถางค่ะ ดินเดิมเขายังไม่จืดนะคะ ก็เลยใช้ดินเดิมก็คือดิน มูลไส้เดือนนะคะ ดินมูลไส้เดือนเนี่ยจะดี และมีประโยชน์กับต้นไม้มากเลยค่ะ ยิ่งถ้าได้ไข่ไส้เดือนมาด้วยนะคะ เราก็จะอาจจะได้ตัวไส้เดือนเขามา เขาก็จะช่วยเรื่องการพรวนดิน ปุ๋ยมูลไส้เดือนนะคะ เอ่อ แล้วก็อันนี้อ้อนมีผสมกากมะพร้าวเดิมที่อ้อนใส่ลงไปอยู่แล้วค่ะ แล้วก็มีใส่เพอร์ไลท์นะคะ เพื่อช่วยในการระบายน้ำ แดดรำไรค่ะ รดน้ำ สองสามวันครั้ง ไม่ชอบน้ำแฉะนะคะ แต่เขาก็ จะชอบชื้นหน่อยๆ แต่ถ้าถามว่าเลี้ยงแดดจะได้ไหมได้ เขาก็ไม่ตาย แต่ก็จะมีใบเหลืองๆหน่อย เรียบร้อยค่ะ สำหรับกวักมรกตไม้ฟอกอากาศของเรานะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ยังไงช่วยกด subscribe ให้ด้วยนะคะ